สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์จะไปเที่ยวนารากับครอบครัวค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพักฟรีนะคะ ไม่รู้ว่าไปพักที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้นเดือนเมษายนนะคะ ก็จะมีดอกซากุระแล้วก็มีใบไม้ที่กำลังปลิใบใหม่นะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ หน้าแดง
ね日焼けしちゃったの？
หน้าแก้มแดง
ね日焼け？あ。
เที่ยว กำลังจะตกแล้ว นานี้ พรุ่งนี้น้องโชตะจะไปดูกวาง
景色あるよ、景色。そうた、そうたくん。そうた、あ、そうた、そうたこっち、そうた、
ดูป้าปาหน่อยนะน้องโชตะ
そうた、あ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 。
ข้าวน้องโซตา
これ美味しいじゃん、これ。
น้องตุ๊กตา อาหารเช้า
ね、そうだ。
แล้วก็อันนี้ได้ละโนแอลกอฮอล์นะคะ สวัสดีค่ะ วันที่2นะคะ เมย์กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์มาเดินเล่น ใกล้โรงแรมนะคะ ดูต้นซากุระ แต่ว่าตอนนี้ซากุระนะคะ เป็นใบหมดแล้วนะคะ ใบมันออกหมดแล้ว ดอกมันกำลังร่วงอยู่นะคะ เอาเลยครับผม เมื่อกี้ได้รับมา ขอบคุณครับด้วยครับลูก ขอบคุณครับด้วย ไม่ให้น้องสตัดแล้วนะ เมื่อกี้ได้รับจากพี่พนักงานมานะครับ น่ารักจังเลยครับ ให้ ถึงแล้วนะคะ นาราโคเอน สวนสาธารณะนารามาดูกวางนะคะ พาน้องสตามาดูกวางครั้งแรกค่ะ ตอนนี้เดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านแถว โคเอนนะคะ ดู
るから取られちゃう。
มันตามมา
あそこに行って、誰もいる。
กวางตามมา เห็นขนมเมย์แล้วก็ตามมา
そこに、
พี่ตรงนั้นมันเยอะมากเลยนะกวางนะ
うん、
ไปถ่ายรูปหน่อยได้ปะ
いいよ。あっちもいるよ。
ร้อนนะคะวันนี้อ่ะ ร้อนมาก ในเสื้อเมย์ตอนเช้า กินส้ม กินส้มแล้วมันกระเด็นใส่ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ชอบชอบชอบ มานอน <laughs> มันอยากได้ขนม
すごいだ。
มันอยากได้ขนม
取れないよ。ちょっと待って。待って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 。待って待って。
ลูก โอ้ยมันกัด
わあ。はい。
ไม่ใช่
はい。半分に割って。はい。
あ、めっちゃ来た。
เอาได้
そうだ。ちょっとあなたあげて。
ฮะ
あなたあげてみて。
โอ้ยมันจักรจี้นะมันโดนมันต่อยขานะพี่มันตึ๊บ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 ที่ขานะ
わあ。はい。
นั่งไม่ได้เลย เดี๋ยวไปโยนไปตรงนั้นหน่อยโยนไปตรงนั้นใช่
あ、取られちゃった。
ไม่นี่แหละโทรศัพท์ โอ้ย โอ้ยจักรจี้
はい、あげたよ、あげて。
น้องตา กลัวเหรอครับเมื่อกี้กลัวกวางเหรอครับ น้องตุ๊กตาชอบไหมชอบกวางไหมครับ ดิ่ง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 ง่ายยาก โกโก้ อีก300 เมตรพี่
じゃあ、あなた疲れたら行ってよ、早く。うん。
เกิดเดินกลับไม่ไหว ขนมน้องโทษทำจากอะไรครับ ทำจากข้าวครับเป็นขนมสำหรับเด็กที่ทำจากข้าว ค่ะคลิปนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เมย์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ